โชคดีเจอผมนะหมวกใครนี่ ยาววะ ยาวก็เจาะรูดิ ยืมเพื่อนตัวไหนอ่ะใครใครนี่พี่ประภาสมีเข็มขัดเป็นของตัวเองแล้วมีอะไรผิด แล้วเข็มขัดไปไหน
เข็มขัดเลย หาไม่ทันครับเขาไม่มาขายครับ ก็เลยยืมเพื่อนไปครับ
แล้วทำไม
มันมันห่างครับ
แล้ว ยืมเพื่อนตัวไหนอ่ะใครใครให้เพื่อนยืมเนี่ย
เข้าเวรข้างบนครับ
เอาไว้ข้างบน
แกอ้วน
แกอ้วนแล้วน้องมันมีเนี่ย โน่นมีเป็นร้อยเลยโน่นเยอะเลยนะ โอ้ ยาววะ ยาวก็เจาะรูดิ
มันเจาะไม่ทัน
เจาะไม่ทันอีก เดี๋ยวต้องโทษ ต้องโทษโตโน่หรือโทษใครทำไมเราไม่บอกเขาก่อนล่วงหน้าสามวัน ฮะเดี๋ยวว่า โอ้ แล้วแกก็ดีนะแกก็มาเข้าแถวนะแล้วแกก็ให้เขาตรวจนะ โชคดีเจอผมนะ เข้าใจป่ะพี่ประภาส โอเค
ครับ
แล้วนี่ค้างงี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยอย่าห้ามไปไหนนะมาถ่ายรูปผมตรงนี้นะ
ครับ
ดูเข็มขัดนะ
ครับ
ได้ไหม
ได้
ชัวร์นะ
ครับ
โอเคจับมือ โอ้ยหมวก พี่ประภาสเสียงปีไสนี่ โอ้ย หมวกใครนี่
ไอ้ ผมนี่แหละครับ
ตำแหน่งทำอะไรอะพุ่มกับ
วิทยุสื่อสาร
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปฟังเลยวิทยุสื่อสารนี่อะ เออป๋าก็เป็นสายสืบ คนมีความสามารถเอาไปนั่งศูนย์วิทยุได้ไง นี่เรามาตรวจที่พรเจริญป๋าเป็นไงบ้างนี่ ป๋าคนนี้มาอยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อยไหม นี่อันนี้ป๋าเป็นไงป๋าเข็มขัดซื้อยัง
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วนะเรียบร้อยเออไม่โทรมนะโอ้โหชุดพร้อมนี่พี่ประภาสมีเข็มขัดเป็นของตัวเองแล้ว พี่ประภาสซื้อนานยัง
เดือนธันวาคมนะครับ
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งซื้อเดือนธันวา
งบงบประมาณหลวงให้มาครับ
อ้าวให้มาทำอะไร
ให้มาซื้อเครื่องแบบครับ
อ๋อซื้อเครื่องแบบแล้วก็เลยมาซื้อเข็มขัด
ครับ หมวกด้วยครับ
ซื้อหมวกด้วย โอเคอ่าได้หมวกใหม่ได้เข็มขัดใหม่อ่าดีแล้วพี่นะ
ครับ
ก็ให้มาเท่าไหร่เนี่ย
สองพันห้าครับ
สองพันห้านะโอเคโอเคพี่ประภาสโอเค โอเคไหม รายงานตัวเลย
ผมดาบตำรวจประภาสคูหาร
ปฏิบัติหน้าที่อะไร
ปฏิบัติหน้าที่พนักงานวิทยุประจำวันนี้
อ่าฮะแล้วเป็นไงบ้างวันนี้มีกี่คดีแล้วนี่
วันนี้เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
ไปหาหมอฟันด้วยนะ
ครับ
<laughs> โอเคนะครับอ่าฝากไว้มีเหตุอะไรมีอะไรจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไหม
รักษาสุขภาพครับปีใหม่
ปีใหม่ โอเคมันเลยมาตั้งนานแล้วมันจะตรุษจีนอยู่ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเกิดเขาจะติดต่อเราให้โทรมาหมายเลขอะไร
ศูนย์สี่สองสี่แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าหรือหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
พี่ประภาสพร้อมดูแลนะครับ
ครับพร้อมครับ
โอเค